ความสัมพันธ์ในระดับโลกการเมืองระหว่างประเทศจนมาถึงประเทศเห็นไหมครับมันมีความสลับซับซ้อนของมันจนเกินประมาณค่าแต่เด็กและดารานักร้องเหล่านี้ถูกปั่นขึ้นด้วยข้อมูลผิวๆพื้นๆเขาไม่มีโอกาสได้ศึกษาวันนี้จึงกลายเป็นเหยื่อของขบวนการล้มเจ้า ด้วยความเต็มใจเขาไม่เข้าใจว่าที่เขาต้องเป็นเหยื่อเพราะขบวนการล้มเจ้าต้องการเอา FC หรือคนที่รักพวกเขาเนี่ยมาเป็นฐานในการเคลื่อนต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับคิดใคร่ครวญให้ละเอียดเถอะครับจะเป็นบุญกุศลกับตัวเองและจะรอดพ้นจากการติดคุกติดตารางด้วยยังกลับตัวทันกลับตัวไม่ต้องมาเข้าข้างอีกฝั่งนะครับกลับตัวก็คือพิจารณาเรื่องราวข้อมูลทุกอย่างให้ถ่องแท้หันมาศึกษาความเป็นจริงของโลกศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังก็อาจจะทำให้เข้าใจโลกมากขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริง1410อย่างงงไม่ใช่ใบหวยครับ เพราะหวยไม่มีการใบ4ตัว แต่ตัวเลขนี้ เป็นตัวเลขปริศนา ในโครงการ ภาพยนตร์เพื่อประชาชน ของผู้กำกับต้อมยุทธเลิศแน่นอนครับวันนี้ ฝั่งที่ไม่ชอบต้อม ก็เรียกว่า ผู้กำกับ3นิ้ว1410มาจากอะไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย ประเด็นที่หยิบยกจะมาพูดวันนี้เนี่ยครับก็คือ บทบาทของคนบันเทิง ที่เข้ามาในการต่อสู้ทางการเมือง ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างชัดเจนครับ ว่าในสมัยกปปส.ออกมาเคลื่อนไหวนั้นนะครับ คนบันเทิง ในระดับเรียกว่ากลางกลางสูงวัย ยืนหยัดอยู่ข้างกปปส.ออกมาระดมตั้งเวทีเฉพาะของตัวเอง มีแฟนมาอยู่หน้าเวทีการชุมนุมแต่ละครั้งที่เป็นสัดส่วนของดารานักแสดงเหล่านี้เป็นพันพันคน เอาว่าเฉพาะเวทีของดารานักแสดงเหล่านี้มากกว่าของม็อบสามกีบทั้งหมด นั่นคือบทบาท ของพวกเขาเหล่านั้นในการชุมนุมของกปปส.แต่ครั้งนี้นะครับ การชุมนุมของม็อบสามกีบ เราจะเห็นบทบาทของ ดารานักแสดงรุ่นใหม่ รวมทั้งนักร้องที่ถาโถม เข้า มา ร่วมขบวนกับม็อบสามกีบ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ในสิ่งที่เราพูด ถึงความแตกต่างระหว่างวัย นะครับในบรรดาประชาชนทั่วไป ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคน ที่อายุกลางคนขึ้นไป นะจนถึงวัยแก่ชราเอาพูดง่ายๆนะครับซึ่งย้ำนะครับเป็นคนส่วนมากของสังคมไทยในขณะนี้ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสนับสนุนม็อบกปปส.แต่ในขณะที่คนรุ่นใหม่นะครับซึ่งได้รับข่าวสารใหม่ๆเข้ามา ย้ำเลยครับข่าวสารเหล่านี้บิดเบือนนะครับเอา จากประวัติศาสตร์ที่ตกแต่งผ่านวิทยานิพนธ์ของณัฐพลใจจริงนะครับรวมทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆที่เอามาผูกโยง และแม้นะครับ ตัวพ่ออย่างสมศักดิ์เจียมเนี่ยนะครับ ได้ออกมาพูดโดยเฉพาะเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญคือ6ตุลาที่บอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่แพร่หลายเท่ากับข่าวสารที่กระจายลำดับเรื่องราวให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยนะครับเป็นปัญหาอุปสรรค กับ การพัฒนาประเทศ คนบันเทิงทำไมถึงมีความสำคัญครับ ก็เพราะว่า พวกเขามี FC มีแฟนคลับมีประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ ให้การสนับสนุนผูกจิตผูกใจ และเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันยังไม่เห็นภาพชัดนะครับ เท่ากับปัจจุบันเพราะปัจจุบันมี Instagram มี Facebook มีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆที่ทำให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้าไปเกาะติดกับบรรดาดารานักแสดงนักร้องเหล่านั้นนะครับและมีการเชื่อมโยงพูดคุยกันนะครับส่วนหนึ่ง ดีอย่างยิ่งก็คือดารานักแสดงนักร้องสามารถใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินโดยตรงไม่ถูกตัดหัวคิวไม่ถูกหักใช้เครื่องมือนี้เป็นสื่อของตัวเอง ครับแต่อีกทางหนึ่งวันนี้ เครื่องมือเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสำหรับดารานักร้องนักแสดงเหมือนกับประเด็นที่ผมกำลังจะพูดนะครับว่าต้อมยุทธเลิศต้องการจะสร้างหนังเรื่อง ชื่อ 1410 ท่านผู้ชมอย่างงครับ 1410 หมายถึง 14 ตุลาคม 14 ตุลาคม ก็คือวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ประชาชน ลุกขึ้นสู้กับเผด็จการทหารเมื่อปีพ.ศ. 2516 นั่นเอง มันกลายเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ของประชาชนที่ได้รับชัยชนะจากฝ่ายเผด็จการแต่ โดยข้อเท็จจริงนะครับใครจะรู้ล่ะครับว่า กว่าจะเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคมขึ้นมาได้นั้น มันมีกระบวนการแฝงเร้นและซึมลึกอยู่ในสังคมไทยหลายบริบทหลายส่วนที่มีการปะทะต่อสู้กันเช่นฝ่ายทหาร ระหว่าง2จอมพล1พันเอกนะครับก็คือจอมพลถนอมจอมพลประภาสพันเอกณรงค์ กับบรรดาแม่ทัพนายกองที่ไม่พอใจ2จอมพลเพราะตำแหน่งทางทหารเป็นคอขวดติดขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกกฤษศรีวลาพลเอกบุญชัยบำรุงพงศ์ พลเอกยศเทพหัสดิน จึงทำให้ความขัดแย้งในกลุ่มทหาร ซึ่งเขม็งเกลียวมาตลอด ได้เวลาระเบิดเอาตอน 14 ตุลา ในบรรดาขบวนการฝ่ายประชาชนนะครับ ซึ่ง ได้พัฒนาการต่อสู้ จากการเติบโตของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ แตกเสียงปืนต่อสู้ในเขตชนบทนำพาประชาชนเข้าสู้ กองทัพเผด็จการซึ่งรับฟัง และใช้นโยบายของสหรัฐอเมริกาผมย้ำนะฮะกองทัพ ใช้นโยบายของสหรัฐอเมริกาใช้ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกาในการปราบปรามคอมมิวนิสต์ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนี้สรุปว่าผิดในการปราบปรามคอมมิวนิสต์ ที่ไหนล่ะครับที่ เวียดนามที่ ลาวที่เขมร คอมมิวนิสต์ยึดได้หมด กองทัพสหรัฐอเมริกาที่มีเครื่องบินรบระเบิดออกไปทิ้งนับเป็นแสนแสนลูกทั้งระเบิดเพลิงทั้งระเบิดเชื้อโรคนะครับกองกำลังทหารที่ส่งก็เป็นแสนแสนคนทั้งสหรัฐอเมริกาเองและประเทศพันธมิตรเช่นไทยและอื่นๆล้มหายตายจากแพ้หมด ประเทศไทย เช่นเดียวกันครับ เมื่อใช้นโยบายนี้ขบวนการต่อสู้ของประชาชนในชนบทก็เติบโตขึ้นเพราะกดขี่ข่มเหงเข่นฆ่าประชาชน นักศึกษา ซึ่งในขณะนั้นได้พัฒนายกระดับความคิดมาเรื่อยๆด้วยความเป็นจริงตั้งแต่ธีรยุทธ์บุญมีออกมานำการต่อสู้ต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นผนึกแน่นสร้างความรู้สึกร่วมของความเป็นไทยนะครับแล้วก็พัฒนาทางทฤษฎีมาจน แตกระเบิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาซึ่งณเหตุการณ์วันนั้นทุกคนรู้ว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังซ่อนเร้นพยายามจะหามาเปิดโปงแล้วก็ต่อเนื่องจนถึง 6 ตุลา ที่ฝ่ายเผด็จการทหารต่อสู้อำนาจช่วงชิงอำนาจกันเองโดยเฉพาะส่วนที่ต่อเนื่องมาจากคณะราษฎรคือสายตระกูลซอยราชครูที่ต่อเนื่องมาจากจอมพลป.จอมพลผินต้องการมารื้อฟื้นอำนาจของตัวเอง ไประดมเอาลูกเสือชาวบ้านออกมา ท้ายที่สุดก็เกิดการช่วงชิงกันจะยึดอำนาจในวันที่ 6 ตุลาและเอาประชาชนมาเป็นเหยื่อ อย่างนี้เป็นต้นครับ นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นซึ่งจะต้องศึกษา แต่ ความจริงเหล่านี้นะครับมันอยู่คนละมุมคนละที่คนละเวลา นะครับใครที่สนใจติดตามก็จะต่อ ประกบต่อเนื่องได้แต่ใครที่ไม่สนใจก็จะแตะและจับแต่แผ่วๆแต่เปลือกแล้วก็เห็นโอ้14ตุลายิ่งใหญ่ ต้อมยุทธเลิศนะครับคิดจะสร้างหนังเรื่องนี้ แน่นอนครับต้องการเอาเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวของพวกสามกีบ เพื่อท้าชนอย่างคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้แน่นอนครับสถาบันพระมหากษัตริย์พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลบ้านเมืองอยู่โปรเจกต์นี้นะครับ หลังจากที่ต้อมยุทธเลิศคิดขึ้นมาแล้วก็ เปิดรับบริจาค เขาต้องการขอคนละ100 บาท1 ล้านคนหวังว่าจะได้100 ล้าน เพื่อที่จะ เอามา สร้างหนัง ความจริง เขาน่าจะสรุป และ เข้าใจบริบทที่เป็นจริงแล้วว่าไอ้ที่ม็อบหรือว่าไอ้ที่อยู่ในโลกโซเชียลเป็นแสนเป็นล้านมันคือการบิ้วขึ้นของ กลุ่มกองทัพไซเบอร์ นะซึ่งมีการเตรียมการ ปลุกระดมจุดไฟผ่านแต่หามีตัวตนจริงๆไหมเป็น robot ในการทำงาน ต้อมยุทธเลิศจึงไม่ได้เงิน100 ล้านมาทำหนังเรื่องนี้แต่ที่ต้องกลายมาเป็นประเด็นหนังเรื่องนี้มีเรื่องมีราวขึ้นมาก็เพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ใน บรรดา แกนนำที่กุมเงินบริจาคและส่วนใหญ่เป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นดารา ชัดเจนแล้วครับเช่นต้อมยุทธเลิศกับทรายอย่างนี้เป็นต้นผมไม่ลงรายละเอียดในเรื่องความขัดแย้งครับแต่จะเห็นว่า ในขบวนการการต่อสู้ทางสังคมที่ดาราลงมาเนี่ย มันสำคัญ รัฐ ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมองเป็นเรื่องผ่านๆแต่ผมบอกว่าไม่ได้นะครับ น่าเป็นห่วง เพราะดาราเหล่านี้เมื่อโดดลงมาเนี่ยนะครับ เขา ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เอ้าผมเรียนจริงๆ แต่เป็นความบริสุทธิ์ใจที่เป็นมิจฉาทิฏฐิภาษาผมถ้าพูดให้เจ็บปวดก็โง่ โง่นะครับมิจฉาทิฏฐิอวิชชา ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ใช้ความรู้สึกนะครับเป็นเครื่องมือในการตัดสินจากข้อมูลที่เข้ามาแผ่วๆนะครับความจริงทรายเนี่ยโอ้โหเป็นดาราคนโปรดมากนะครับ เห็นปั๊บนะครับว่าความคิดเป็นเสรีชนซึ่งผมก็ยืนยันนะครับไม่ใช่ต้องการจะให้ไปเหมือนอย่างพวกนี้ผมเป็นคนที่มีความคิดเสรีชนมาโดยตลอดนะครับ ไม่สามารถที่จะ ยืนอยู่ข้างไหนได้โดยไม่เข้าใจ ไม่สามารถทำอะไรได้โดยที่ตัวเองไม่เข้าใจผมคิดว่าทรายก็เป็นแบบเดียวกันแต่เพียงแต่เธอเชื่อว่าไอ้ข้อมูลที่เธอได้มาณเวลานี้เนี่ยมันเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีปัญหา ซึ่งนั่นหมายความว่าขาดความเข้าใจและความรู้สึกแบบนี้ทำไมผมเข้าใจก็เหตุการณ์เมื่อตอนที่ผมเป็นผู้นำนักศึกษา ในยุคครั้งเมื่อ40 ปีก่อน ผมก็เกิดความรู้สึกเช่นเดียวแบบนี้แล้วออกมากระโดดโลดเต้นเช่นเดียวกับพวกเขา ไม่ใช่เรื่องแปลกครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันต่อนะครับผมจะขยายเห็นว่า แล้ว เด็กเหล่านี้เนี่ยถูกปลุกมาจากใคร หนึ่งแน่นอนครับคนที่ปลุกม็อบผมยืนยันว่าคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ตอกย้ำเสมอว่าประกาศกดปุ่มลง ถนนเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2562 แต่หลังจากนั้นมีโควิดเลยหยุดไปพักหนึ่งแล้วมาเปิดใหม่ในเดือนสิงหาคม ธนาธรคือผู้ที่เปิดบทบาทพวกนี้ขึ้นนะครับ หลังจากที่เปิดบทบาทขึ้นมาแล้วนะครับก็ control กำกับผ่านโตโต้กาดวีโวซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสของธนาธร วันนี้ถูกจับผมได้เรียนนำเสนอเห็นไปแล้วว่าคลิปที่วีโวประชุม ใช้ กับทีมงานนั้นเป็นทฤษฎีของขบวนการปฏิวัติ สิ่งเหล่านี้มันต่อเนื่องมาจากไหนครับ ก็ต่อเนื่องมาจากพวกสายไดโนเสาร์ สายไดโนเสาร์พวกไหนล่ะครับ ก็พวกที่ยึดมั่นอยู่กับตำรับตำราเห็นว่าต้องเป็นแบบโน้นแบบนี้ไม่ได้คิดเลยครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปยังไง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับ คอมมิวนิสต์ บอกว่าเราจะต้องต่อสู้ เพื่อปลดปล่อยประชาชนผู้ถูกกดขี่ ประชาชนที่คอมมิวนิสต์บอกว่าถูกปลดขี่คือใครครับคือชาวนากับกรรมกร สัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์คือค้อนเคียวทำไมคอมมิวนิสต์ถึงเน้นไปที่ชาวนากรรมกรเพราะว่าชาวนากรรมกรคือผู้ที่สร้างผลผลิตให้กับสังคมและเป็นคนส่วนใหญ่ ของสังคม แต่วันนี้เหตุการณ์เหล่านี้จริงไหมครับท่านผู้ชม ไม่จริง เพราะอะไรครับ เพราะ กรรมกรที่เคยทำงานในโรงงานอย่างหนักหน่วง ถูกแทนที่ด้วย robot เห็นไหมครับหุ่นยนต์โอ้ซีพีเขาไม่ดูว่าโรงงานเขาผลิตใหญ่โตนะจากใช้คนเป็นพันๆเหลือไม่กี่สิบคนเห็นไหมครับว่า เครื่องจักรกลวิ่งว่อนกันเองทำงานกันเอง นะครับโรงงานผลิตรถยนต์ที่เมื่อก่อนเคยใช้แรงงานคนขนาดใหญ่โอ้เดี๋ยวนี้มีมือจับเป็น หุ่นยนต์ทำแทบจะไม่ได้ใช้คน มาดูฝั่งเกษตรกรแน่นอนครับยังถูกเอารัดเอาเปรียบ จาก พ่อค้าคนกลางอยู่แต่พ่อค้าคนกลางไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเจ้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนวัตกรรมทางการเกษตรที่พัฒนาโดยเฉพาะของจีนซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เองจะยิ่งเห็นชัดนะครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรขนาดไหนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การ ไถ คราดนะครับ หว่าน นะครับ เก็บเกี่ยว ทุกอย่างใช้เทคโนโลยีหมดครับท่านผู้ชม สิ่งเหล่านี้ มันยังมีเหรอการกดขี่ ในแง่ของกรรมกรชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ไม่ มันเป็นการเอาเปรียบด้วยใช้กลไกทางการเงิน ยกระดับมาอีกระดับหนึ่งไอ้พวกคอมมิวนิสต์พวกนี้ก็ยังหลงไอ้ซ้ายนี่คือเรียกซ้ายไดโนเสาร์ อีกซ้ายหนึ่งคือซ้ายทำมาแดก ไอ้พวกนี้ยิ่งเลวร้ายครับ พวกนี้รู้ว่าทฤษฎีซ้ายทฤษฎีคอมมิวนิสต์เป็นแบบนี้ สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับฝ่ายคอมมิวนิสต์คือฝ่าย โลกเสรีหรือเสรีนิยมประชาธิปไตยทำไมถึงสู้กันเพราะโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยมันมีนายทุน เป็นคนกุมปัจจัยการผลิตต่างๆทั้ง ทางด้านอุตสาหกรรมการเงิน และการค้า อีฝ่ายนายทุนกลัวมากว่าถ้าคอมมิวนิสต์เติบโตแล้วจะมายึดทรัพย์สินของตัวเองก็ดันรัฐบาลของตัวเองเนี่ยมาสู้กับคอมมิวนิสต์ อ่ะ อีวันนี้อีคอมมิวนิสต์อีผลประโยชน์พวกนี้ไปเกาะนายทุนต้องบอกเฮ้ยต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันก็รู้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเครื่องมือของพวกทุนใหญ่ เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนี้แต่ ปรากฏว่า เด็กเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นให้เกลียดเจ้าไปบิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต้นๆของราชวงศ์จักรีมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงคุณต่อประเทศและ เป็นที่ประจักษ์เลยครับว่า70 ปีที่พระองค์ครองราชย์นั้นทรงทุ่มเทเพื่อประชาชนมาอย่างไรจนถึงต่อเนื่องรัชกาลที่ 10 นะครับ แม้จะมีบางประเด็นที่หยิบยกมาเป็นปัญหาคือมีพระภรรยาเจ้า หลายพระองค์ แต่ก็เป็นปกติธรรมดาของสังคมไทย นะครับ ทีนี้ มาดูเรื่องเกี่ยวส่วนพระองค์เลยครับว่านับตั้งแต่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์นะครับพระองค์ได้ทรงดูแลประชาชนยังไงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินที่มีการวิเคราะห์มีการเอาไปทิ่มแทงบอกว่าพระองค์รวยกี่แสนล้านนะครับที่พระราชทานคืนกลับมาให้ประชาชนเห็นชัดครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ต่างๆมากมายเหลือขนาดนับ พวกนี้ มองไม่เห็นมองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะไม่เคยได้ศึกษา เมื่อไม่เคยได้ศึกษาเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความคิดโง่โง่ผิดผิดโอ้โหต่อสู้เรียกร้องให้สหรัฐมาช่วยหน่อยสหรัฐเป็นประเทศประชาธิปไตยนะเห็นไหมล่ะพวกเจ้ามีปัญหาคุมกองทัพคุมศาลนี่ธนาธรกับปิยบุตรว่าแต่ไปดูความจริงเรื่องนึงไหมฮะ ให้เห็นชัดๆสหรัฐอเมริกาสนิท สนมกับซาอุดิอาระเบียมาก ซาอุดิอาระเบียปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราช 100% สถาบันพระมหากษัตริย์มีอำนาจเต็ม และมีข้อพิสูจน์มากมายว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการกับผู้ที่เป็นศัตรูทางการเมืองอย่างไร สหรัฐอเมริกาสนไหมครับไม่สนมีความสัมพันธ์อันยิ่งยวด กับซาอุดิอาระเบียทำไมเหรอครับก็เพราะซาอุดิอาระเบียคือต้นทางในการที่สร้างประโยชน์ให้กับสหรัฐภายใต้นโยบายเปโตรดอลลาร์ ซื้อขายน้ำมันต้องซื้อด้วย เงินดอลลาร์เท่านั้น เพื่อให้สหรัฐพิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ได้ และทำไมต้องมาจับมือกับซาอุดิอาระเบีย ก็เพราะว่า จะได้ ดูแลยิว อ้าวทำไมดูแลยิวก็เพราะคนที่ครองระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด คือยิว ครอบงำอำนาจรัฐของสหรัฐอเมริกามาโดย ตลอด ความสัมพันธ์ ในระดับโลกการเมืองระหว่างประเทศจนมาถึงประเทศเห็นไหมครับมันมีความสลับซับซ้อนของมันจนเกินประมาณค่า แต่ เด็กและดารานักร้องเหล่านี้ ถูกปั่นขึ้น ด้วยข้อมูลผิวๆพื้นๆ เขาไม่มีโอกาสได้ศึกษาวันนี้จึงกลายเป็นเหยื่อของขบวนการล้มเจ้า ด้วยความเต็มใจเขาไม่เข้าใจว่าที่เขาต้องเป็นเหยื่อเพราะขบวนการล้มเจ้าต้องการเอา FC หรือคนที่รักพวกเขาเนี่ยมาเป็นฐาน ในการ เคลื่อนต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับ คิดใคร่ครวญให้ละเอียดเถอะครับ จะเป็นบุญกุศล กับตัวเองและจะรอดพ้นจากการติดคุกติดตารางด้วย ยัง กลับตัวทันกลับตัวไม่ต้องมาเข้าข้างอีกฝั่งนะครับกลับตัวก็คือพิจารณาเรื่องราวข้อมูลทุกอย่างให้ถ่องแท้นะครับหันมาศึกษาความเป็นจริงของโลกศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังก็อาจจะทำให้เข้าใจโลกมากขึ้น สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย